ห้าความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผมว่ามันเป็นอาหารคู่ปวงชนชาวไทยเลยนะครับโดยเฉพาะวันสิ้นเดือนครับสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับห้าความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปผมว่ามันเป็นอาหารคู่ปวงชนชาวไทยเลยนะครับโดยเฉพาะวันสิ้นเดือนครับขาดเธอเหมือนขาดใจครับโอเคครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยนะครับผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่สามนาทีหลังเลยครับมีสรุปไว้ให้เรียบร้อยนะครับและเมื่อไหร่ที่ท่านมีเวลาครับกลับมาย้อนดูข้างหน้าครับเพื่อจะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดครบถ้วนนะครับส่วนท่านที่พร้อมแล้วเราไปพร้อมๆกันครับห้าความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับความเชื่อผิดๆข้อที่หนึ่งก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่สามารถที่จะนำมาทำเป็นอาหารสุขภาพได้ ก็ต้องบอกงี้ครับว่าตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วจริงๆนั้นเนี่ยมันก็คือแป้งนั่นแหละครับแล้วเขาก็เอาไปทอดแล้วก็ทำให้แห้งมาอบหรืออะไรก็ตามนะครับมันจะมีกรรมวิธีของมันนะฮะเสร็จแล้วก็มาบรรจุซองนะครับมันก็แค่นั้นมันก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะครับถามว่าเราจะทำให้มันเป็นอาหารสุขภาพได้ไหมได้ถ้าเราคิดจะทำนะครับแต่ถ้าท่านเอา บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วก็ใส่ใส่เครื่องปรุงในซองเขาอะแล้วก็ต้มแล้วก็กินอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นักนะครับแนะนำให้เสริมอาหารอย่างอื่นจะทำให้มีสุขภาพได้ดีขึ้นถามว่าเพราะอะไร ถ้าท่านนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทั้งซองนะครับแล้วก็นำไปต้มแล้วก็ใส่ผงที่เขาให้มาผงส่วนใหญ่นั้นน่ะเป็นผงชูรสนะครับก็ทำให้รสชาติอร่อยอ่ะก็พูดกันตามเนื้อผ้าเลยนะครับแต่ว่ามันมีโซเดียมที่สูงมากแล้วก็มีส่วนประกอบของผงชูรส ท่านใดแพ้ผงชูรสหรืออะไรพวกนี้ก็จะมีอาการปวดหัวเวียนหัวได้ และโซเดียมที่อยู่ใน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยวันหนึ่งกินซองหนึ่งเนี่ยก็หมดโควต้าการกินเค็มหรือกินโซเดียมหรือกินเกลือเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านกินบะหมี่สองซองบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสองซองแล้วใส่ผงปรุงรสสองซองอย่างนี้ไม่ดีต่อสุขภาพไม่ใช่อาหารสุขภาพแน่นอนแต่ถ้าท่านจะทำให้เป็นอาหารสุขภาพง่ายมากครับเพียงแค่ใส่ผักเข้าไปเยอะๆใส่เนื้อใส่หมูใส่ไก่เข้าไปเยอะๆนะครับก็จะเป็นอะไรที่สุขภาพดีมากๆอยู่แล้วนะครับถ้าต้นเดือนก็ใส่หมูใส่ไก่ครับใส่ไข่ก็ได้นะครับแต่ถ้าปลายเดือนครับก็เน้นผักเยอะๆนะครับแน่นๆนะครับก็ได้สุขภาพที่ยอดเยี่ยมไม่แตกต่างจากอาหารทั่วไปเลยนะครับผมนี่ก็คือความเชื่อผิดๆข้อแรกครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่สามารถทำเป็นอาหารสุขภาพได้ครับ มาต่อกันที่ความเชื่อผิดๆข้อที่สองครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะดูดซึมนะครับน้ำย่อยในลำไส้นะครับหรือว่าน้ำในร่างกายเนี่ยจนหมดตัวเลยถ้าเรากินแบบดิบๆครับต้องบอกงี้ครับว่าเวลาเรา กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบดิบๆอะนะมันก็แบบยิ่งตอนเด็กๆเนาะเราก็จะเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาแบบบี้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 แล้วก็ใส่ผงทั้งหมดโอ้โหแล้วเขย่าโอ้โหฟินนะฮะกินแล้วแบบมันมากนะฮะถามบอกว่าแบบนี้เนี่ยถ้ามันดูดน้ำเราไปทั้งร่างกายป่านนี้เนี่ยผมว่าคนไทยคงหายไปครึ่งประเทศแล้วนะฮะเด็กๆนี่มันต้องกินใช่ไหมครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบๆแล้วก็ใส่ผงชูรสเข้าไปโอ้โหมันฟินจริงๆนะครับถามว่ามัน มันมีผลเสียไหมผมบอกว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่แนะนำให้ให้ทานหรอกครับเพราะว่าเวลาเราทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันมักจะย่อยยากแล้วก็ทำให้ท้องค่อนข้างจะอืดนะครับแล้วมันก็เป็นอาหารที่เรียกได้ว่าไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่นักนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำให้ทานนะครับโดยเฉพาะพวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบๆนะครับแล้วก็พวกผงที่ปรุงรสที่ใส่เข้าไปเยอะๆก็ไม่แนะนำเลยนะครับสำหรับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบนะครับอันนี้ก็คือความเชื่อผิดๆข้อที่สองครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปดิบจะดูดน้ำในร่างกายของเราดูดน้ำในลำไส้ของเราจนทำให้เกิดภาวะช็อกได้ครับอันนี้ก็คือความเชื่อผิดๆครับ มาต่อกันที่ความเชื่อผิดๆข้อที่สามครับถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้นะครับก็ต้องบอกว่ามันมีทั้งถูกและมันมีทั้งผิดครับถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยที่เราใช้กันอยู่เป็นประจำเนี่ยครับมันมีอยู่หลายรูปแบบนะครับมีทั้งถ้วยพลาสติกนะครับถ้วยกระดาษนะครับถ้วยโฟมนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วเราจะพบเห็นเป็นถ้วยพลาสติกกับถ้วยกระดาษถูกต้องไหมครับส่วนถ้วยโฟมเนี่ยไม่เจอแล้วนะครับถ้วยพลาสติกเนี่ยนะครับมีความสามารถในการทนร้อนทนน้ำร้อนได้สบายๆและสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้ ใช้ซ้ำเข้าซ้ำเข้าครั้งเดียวพอนะ แล้วก็อันที่สองคือถ้วยกระดาษถ้วยตัวนี้เนี่ยสามารถทนน้ำร้อนได้เพราะว่าเขาเคลือบฟิล์มลามิเนตไว้นะครับทนน้ำร้อนได้เวลาเราถือเนี่ยเราก็ไม่ร้อนนะเพราะว่าเขาเคลือบฟิล์มไว้ข้างในแล้วฟิล์มเนี่ยมันก็โดนกันความร้อนได้ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ได้มีแว็กซ์ไม่ได้มีขี้ผึ้งอะไรพิสดารไม่มีนะครับ ปลอดภัยในการใส่น้ำร้อนแต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เอาเข้าไมโครเวฟสำหรับถ้วยกระดาษนะครับและอันสุดท้ายถ้วยโฟมอันนี้น้ำร้อนก็พอใช้ได้แล้วก็ไมโครเวฟนี่ห้ามเลยในปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ค่อยมีการใช้ถ้วยโฟมแล้วนะครับเท่าที่ผมเห็นคือไม่มีเลยเอางี้แล้วกันนะครับถ้าท่านไหนเห็นก็คอมเมนต์กันมาได้ว่ายี่ห้ออะไรนะครับแล้วก็จะได้ไปเลือกยี่ห้ออื่นนั่นไงโอ้เดี๋ยวซวยนะครับพูดอย่างนี้โอเคก็แนะนำว่าให้เป็นถ้วยพลาสติกหรือถ้วย ถ้วยกระดาษแล้วกันนะครับถ้วยโฟมไม่แนะนำเอางี้ละพูดกันตรงๆนะครับ โอเคครับมาต่อกันความเชื่อผิดๆข้อที่สี่ครับทานเยอะจะขัดขวางการดูดซึมสารอาหารต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าไม่จริงเลยครับคือการทานพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ไปป้องกันการดูดซึมสารอาหารอื่นนะท่านทานมาม่าท่านทานหมูทานไก่ทานเนื้อทานผักมันก็ดูดซึมได้ตามปกติแหละเพราะว่าตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะมันก็เป็นแป้งชนิดหนึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ดูดซึมได้ค่อนข้างรวดเร็วซะด้วยซ้ำนะครับสำหรับคาร์โบไฮเดรตชนิดนี้นะครับแต่ถามบอกว่าโอเคอาจจะมีในบางกรณีที่ทำให้ร่างกายเนี่ยดูดซึมสารอาหารอย่างอื่นได้ช้าหรือลดลงก็คือถ้าท่านทานแบบดิบๆนะครับเพราะว่าท้องท่านจะอืดพอท้องท่านอืดมันก็ดูดซึมสารอาหารต่างๆได้ลดลงก็ไม่แนะนำให้ทานแบบดิบๆนะครับก็ทานแบบสุกๆแหละนะแล้วก็ใส่ผักใส่หมูซะเยอะๆนะครับเครื่องปรุงใส่ครึ่งซองพอนะครับก็จะได้สุขภาพดีกันทุกคนถึงเราจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็กินแบบมีชาติตระกูลครับกินแบบ สุขภาพดีกินแบบมีอนาคตนะครับ <laughs> โอเคครับมาต่อกันที่ ความเชื่อผิดๆข้อที่ห้าครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีสารก่อมะเร็งนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีสารก่อมะเร็งนะครับก็ต้องบอกว่า สารก่อมะเร็งที่เรากังวลกันเนี่ยก็คือกังวลว่ามันออกมาจากถ้วยอะไรไอตัวบะหมี่เนี่ยคงไม่ได้มีสารก่อมะเร็งอะไรนะครับก็เป็นความกังวลแล้วถามว่าจริงหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าถ้าเราใช้ถ้วยโฟมอ่ะมีโอกาสเพราะว่าตัวโฟมเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีสารสไตโรโฟมเอาไว้มันมันถ้าเราได้ไปเยอะเนี่ยมันจะก่อให้เกิดมะเร็งได้แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้วเนาะเราก็ใช้ตัวถ้วยพลาสติกถ้วยกระดาษอย่างเงี้ยหรือบางทีเราก็ต้มใส่หม้อแล้วก็กินกินถ้วยเราเงี้ยก็ปลอดภัยสุดนะก็โอกาสที่จะเสี่ยงเป็นมะเร็งจาก พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยโดยตัวมันก็ไม่เสี่ยงสามารถทานได้โดยสะดวกนะครับผมอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆและนี่ก็คือห้าความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับผมโอเคครับคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับห้าความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับก็อย่างที่ว่าครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับอาหารคู่ปวงชนชาวไทยและจะคู่มากๆเมื่อปลายเดือนนะครับขาดเธอเหมือนขาดใจนะครับมาดูกันว่าความเชื่อผิดๆห้าอย่างมีอะไรบ้างนะครับข้อแรกครับบะหมี่บะหมี่บะหมี่ไม่ใช่บะหมี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ไม่สามารถทำเป็นอาหารสุขภาพได้บอกว่าตัวบะหมี่เขาไม่ได้มีความผิดอะไรมันอยู่ที่วิธีการทำถูกต้องไหมครับเราก็แค่ใช้เครื่องปรุงให้น้อยลงครึ่งหนึ่งโซเดียมมันก็จะลดลงผงชูรสมันก็ลดลงหรือไม่ใส่เลยที่ยิ่งสุดยอดเราไปปรุงของเราเองนะครับต่อมาเราใส่ผักเข้าไปเยอะๆใส่ไก่ใส่หมูใส่อะไรก็ใส่เข้าไปเยอะๆใส่ไข่อย่างนี้มันก็เป็นอาหารสุขภาพได้แล้วครับและถ้าท่านบอกว่าอยากได้ไขมันดีพอต้มเสร็จใส่น้ำมันมะกอกสักช้อนโอ้โหนะครับมีไขมันชนิดดีเพิ่มเลยแต่อย่าใส่น้ำมันมะกอกแล้วเอาไปต้มนะอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่า น้ำมันมะกอกไม่ค่อยทนร้อนเอาไว้ใส่ทีหลังอย่างนี้มีประโยชน์สูงนะครับมาต่อกันที่ข้อที่สองครับ ความเชื่อผิดๆข้อที่สองก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจะดูดซึมน้ำย่อยน้ำในร่างกายของเรานะครับจนเราช็อกได้ถ้าเรากินแบบดิบๆนะครับก็ต้องบอกว่าไม่จริงครับคือเต็มที่ก็ทำให้ท้องท่านอืดเฉยๆนะครับดูดซึมอย่างอื่นยากนะครับเพราะว่าอาหารอาหารที่มันไม่ได้แบบปรุงโดยถูกต้องเนี่ยมันก็จะทำให้ท้องเราอืดอย่างนี้แหละนะครับ ก็ถามว่า ทำให้ท่านเสียชีวิตไหมไม่ทำหรอกนะครับแต่ว่าถ้าถ้าแนะนำก็ทำสุกก็จะดีกว่าเนาะ <laughs> โอเคครับมาดูความเชื่อผิดๆข้อที่สามกันบ้างครับนั่นก็คือถ้วยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นไม่สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้จริงๆบอกว่าได้ครับเพียงแต่ว่าต้องเลือกชนิดให้ถูกต้องถ้าเป็นถ้วยพลาสติกสามารถนำเข้าไมโครเวฟได้แต่แนะนำให้เข้าสักครั้งเดียวก็พอนะครับแล้วก็ไม่เอามาใช้ซ้ำแล้วส่วนถ้วยกระดาษนี่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับใช้น้ำร้อนต้มอย่างเดียวก็พอส่วนถ้วยโฟมนี่ไม่แนะนำให้ใช้ถ้าเกิดเจอเรากินอย่างอื่นดีกว่าเนาะเพราะถ้วยโฟมบางทีมันมีสารก่อมะเร็งนะครับแล้วก็ไม่ใช้นะครับมาต่อกันที่ข้อที่สี่ครับ ถ้าเราทาน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเยอะๆนะครับโดยเฉพาะแบบดิบๆเนี่ย นะครับจะขัดขวางการดูดซึมสารอาหารต่างๆหรือเปล่าก็ต้องบอกว่า ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับการพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันก็เหมือนข้าวแหละมันก็แป้งชนิดหนึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตนั่นแหละครับท่านกินไปก็เหมือนกินข้าวมันก็ไม่ได้ไปขัดขวางการดูดซึมอะไรนักหนาแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ากินแบบดิบๆบางทีท้องมันอืดก็ทำให้เรา ย่อยยากดูดซึมสารอาหารอย่างอื่นยากเท่านั้นเองก็ไม่แนะนำให้กินดิบๆก็กินให้มันสุกๆอ่ะนะ ต่อมาข้อสุดท้ายครับข้อที่ห้าครับ มีสารก่อมะเร็งในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่กังวลกันเนี่ยมันไม่ใช่ตัวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรอกครับก็คือตัวถ้วยที่ใส่นั่นแหละครับ สารก่อมะเร็งมักจะอยู่ในถ้วยโฟมนะครับโฟมเนี่ยมันมีสารที่ชื่อว่าสไตโรโฟมนะครับมันจะก่อมะเร็งได้นะครับซึ่งเราก็ไม่ได้ใช้แล้วในปัจจุบันแทบจะไม่เห็นแล้วนะครับเราก็ใช้เป็นแบบถ้วยพลาสติกหรือว่าถ้วยกระดาษอย่างนี้โอเคนะครับส่วนตัว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยมันมันก็ เป็นอาหารที่ดีนะครับถ้าเกิดเราเราทำได้ถูกวิธีก็ไม่ได้ก่อมะเร็งอะไรนะครับสามารถทานได้เพียงแต่ว่าไอ้เครื่องปรุงมันเนี่ยมันมีโซเดียมสูงนะครับกินนานๆเดี๋ยวก็เป็นโรคไตความดันสูงนะครับต้องมาฟอกไตนะครับก็อันตรายนะครับก็ใส่เครื่องปรุงครึ่งเดียวพอหรือว่าก็ปรุงเอา ปรุงเอาเองอะนะก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งและนี่ก็คือห้าความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับก็ขอให้ทุกท่านทานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอย่างมีความสุขและสุขภาพดีครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ผมหมอท็อปครับ ขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคน มีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับ เพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไป ขอบคุณมากครับ ขอบคุณจากหัวใจ